เต็มที่เลยนะคะ นี่แหละนะคะ ลูกสาวเรานะคะทำอะไรก็ได้ทำแล้วหนูมีความสุขแดนเซอร์ท่านหนึ่งนะคะ <laughs> แม่เล็กบอกแบบนี้นะคะแดนเซอร์ของเรานะคะ <laughs> นี่นะ เป็นตัวของตัวเองแดนเซอร์ท่านหนึ่งวันนั้นแม่เล็กบอก <laughs> น่ารักนะคะ นี่สไตล์หนูนะคะ นี่ เห็นไหม ทำอะไรก็ได้นะคะ สไตล์ความสุขไม่มีใครว่านะคะเนาะ นี่แหละ ความน่ารักของลูกหล้าแล้วนะจ๊ะนี่ นี่ดูไปก็มีความสุขนะคะ ให้ รอยยิ้มนะคะ ได้หมดกระโดดโลดเต้นยังไงนะ อิสระภาพเสรีค่ะ ความสุขของหนูคือความสุขของพ่อแม่นะคะ ไม่มีอะไรที่จะต้องเออนะคะ หนูต้องเป็นอย่างโน้น หนูต้องเป็นอย่างนี้นะซุปตาของเรานะคะ นี่ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย นะคะ อนาคตคุณครูนะเนี่ยค่ะ <laughs> เอกหมอลำนะเนี่ย <laughs> เก่งขนาดไหนเห็นไหม อาจารย์แอมของเรานะคะธิดาน้อยมมสทำยังไงก็ได้นะคะ ไม่มีใครนะคะ น่ารักทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะ นอนนะคะ อยากกินขาไก่นอนในเซเว่นก็นอนมาแล้วนะคะ นี่แหละ เห็นแล้วก็มีความสุขนะคะ แต่งตัวสวยๆมาเป็นแดนเซอร์ เห็นไหมแดนเซอร์ท่านหนึ่งวันนั้น คุณยายจ่อยนะคะ มองหลานอยู่ข้างหลังนั่นเห็นไหม หัวเราะนะคะ นี่เต้นให้ยาย ก่อนขึ้นเวทีนะคะ นี่ก่อนขึ้นเวทีนะคะนี่ คุณยายยืนดูหลานอยู่นั่น เห็นไหม ซุปตานะ เห็นไหม น่ารักที่สุดในสามโลกเห็นไหม รีแลกซ์ก่อนขึ้นเวทีนะจ๊ะ ดูไปยิ้มไปนะคะ ยายจ่อยยืนมองลูกสาวเขานั่น เต็มที่เลยลูกล่า ภาพหลุดนะคะ นี่แหละตัวจริงเสียงจริงลูกล่า